สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนเก่า 9 คนมาร่วมงานแต่ง เจ้าสาวสุดจัด เชิญแฟนเก่า 9 คนมาร่วมงานแต่ง จากกรณี CT วอนรายงาน กระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ของประเทศจีน ที่จัดพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่นทว่าเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นคือ แฟนเก่าของฝ่ายเจ้าสาวมาร่วมพิธีวิวาห์ถึง 9 คน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองเหมยโจวมณฑลกวางตุ้ง จุดชนวนให้เกิดการโต้เถียงกันในหมู่ชาวเน็ต เหตุว่าที่เจ้าสาวคิดบวก มองโลกในแง่ดี ร่อนการ์ดเชิญแฟนเก่ามาร่วมงานแต่งงาน ส่งผลให้ในงานวันแต่งงานหนุ่มๆมากันมากถึง 9 คน แถมทุกคนยังมีอารมณ์ขัน ชูป้ายแฟนเก่าทุกคน ขอแสดงความยินดีและอวยพรให้เจ๊ถิง มีความสุข พร้อมถ่ายรูปกับอดีตแฟนสาวที่สวมชุดวิวาห์สุดสง่า ด้วยหน้าตาเบิกบาน แถมยังมีอดีตแฟนหนุ่มถือป้ายโต๊ะของแฟนเก่าด้วย เรียกได้ว่าเป็นสีสันของงานจริงๆ นับตั้งแต่วิดีโองานวิวาห์ถูกแชร์ลงบนโลกออนไลน์ ก็ถึงกับปรากฏ พบรายการค้นหาที่มาแรงในจีนแผ่นดินใหญ่ทันที ชาวเน็ตบางคนบอกว่า ต้องบอกว่าเจ้าสาวสวยจริงๆ แต่พอเห็นโฉมหน้าของอดีตแฟน ก็พูดได้เพียงว่ารสนิยมเจ้าสาวคือดีมาก ไม่ซ้ำใคร บางคนกังวลเรื่องเจ้าบ่าว สงสัยว่าสามีคนปัจจุบันจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นแฟนเก่าของภรรยาหลายคน และแสดงความยินดีด้วยความรู้สึกท่วมท้นขนาดนี้ อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางคนสงสัยว่าแฟนเก่ายืนแสดงความยินดีอย่างสบายใจแบบนี้ ไม่ควรเป็นอดีตแฟนของเจ้าสาว อาจเป็นเพียงความสร้างสรรค์ของการอวยพรแบบแกล้งๆ แถมชาวเน็ตบางคนสงสัยว่า คุ้นเคยกับเจ้าสาวรายนี้ กล่าวว่าอันที่จริง ผู้ชายเหล่านี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่โตมากับเจ้าสาวตั้งแต่เด็กจนโต ซึ่งไม่ใช่แฟนเก่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ